คุณผู้ชมคะ สปสช.นะคะ จับมือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ขยายการตรวจคัดกรองทารกไทยแรกเกิดนะคะ ทุกคนด้วยเครื่อง Tandem Mass Spectrometry นะคะ โดยตรวจคัดกรองได้ ยี่สิบสี่ โรคค่ะ นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีนะคะ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์นะคะ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงข่าวการขยายพื้นที่การตรวจคัดกรองโรคพันธุกรรมเมตาบอลิกนะคะ ด้วยเครื่อง Tandem นะคะ Mass Spectrometry นะคะ ในทารกแรกเกิดทุกคนค่ะ โดยได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันความพิการหรือเสียชีวิตนายแพทย์สุภกิจกล่าวว่าการตรวจโรคพันธุกรรมเมตาบอลิกนะคะ ด้วยเครื่องนี้เป็นเทคโนโลยีล่าสุดค่ะ มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจหนึ่งครั้ง เมื่อเด็กครบอายุครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วยวิธีเจาะเลือดที่ส้นเท้าส่งไปตรวจในแลบนะคะ ตรวจคัดกรองโรคได้ถึง สี่สิบ โรค เป็นโรคหายากถึง ยี่สิบสี่ โรค ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ได้พัฒนาศักยภาพนะคะ และขยายหน่วยบริการคัดกรอง ทารกแรกเกิดแบบเพิ่มจำนวนโรคค่ะ ในพื้นที่ ซึ่งยังไม่มีบริการให้ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคแล้ว ทั้ง สิบสาม เขตสุขภาพ นายแพทย์จเด็จนะคะ กล่าวอีกว่า สปสช.ได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพการคัดกรองโรคพันธุกรรมเมตาบอลิกนะคะ ด้วยเครื่อง Tandem Mass Spectrometry นะคะ ในทารกแรกเกิดไทยทุกคน ภายใต้การบริการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง เป็นการตรวจคัดกรองนะคะ เพิ่มเติมจากสิทธิประโยชน์เดิม สอง โรคก็คือโรคภาวะพร่องไทรอยด์นะคะ แล้วก็โรคฟีนิลคีโตนูเรียนะคะ ซึ่งช่วยให้เด็กไทยทุกคนได้รับการตรวจหาโรคพันธุกรรมเมตาบอลิก หรือว่าโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนค่ะ ที่ส่งผลให้เด็กเนี่ยมีอาการผิดปกติ เช่น ซึม หอบ อาเจียน ชัก พัฒนาการถดถอย หรือว่าปัสสาวะมีกลิ่นคล้ายกับน้ำตาลไหม้นะคะ เพื่อเข้ารับการรักษาโดยเร็ว ส่วนหลักเกณฑ์การบริการค่ะ กรณีของทารกคลอดปกติ หรือว่าน้ำหนักมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัมนะคะ จะได้รับการตรวจหนึ่งครั้งค่ะ ทารกที่คลอดก่อนกำหนด น้ำหนักตัวน้อย เป็นเด็กฝาแฝด หรือว่าเด็กที่ป่วยตั้งแต่แรกเกิด จะได้รับการตรวจ ครั้งที่สองเมื่อเด็กอายุ สองถึงสาม สัปดาห์ ซึ่งหากผลการตรวจเนี่ยพบความผิดปกติก็จะได้รับการดูแล จะถูกติดตามให้มารับการรักษาอย่างรวดเร็วนะคะ และหากเป็นโรคที่หายากจะรับการส่งต่อไปยังศูนย์การดูแลผู้ป่วยโรคหายาก ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด แห่ง เช่นที่โรงพยาบาลจุฬา รามาธิบดี และศิริราชค่ะ